สวัสดีครับ ผม ARTY DIY นะครับ กลับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ แน่นอนครับ วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับแบรนด์ในตำนานอีกหนึ่งแบรนด์เลยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์แรก ๆ ที่มาจากประเทศจีน แล้วทำให้คนไทยนะฮะเริ่มรู้จักกับเครื่องมือที่มีคุณสมบัติที่ดีแต่ราคาที่ถูกลงนะครับ ตัวนี้ครับเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากจะเป็น Tanzu นะครับหรือว่าทันสู้ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นอะไรนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันข้างในครับ ก่อนอื่นนะ ตัวนี้ผมสั่งมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สอง ก้อนนะครับ ให้ดูก่อนนะ ผมแกะไปคร่าวๆแล้วนะครับ ของตัว Tanzu หรือว่า Tanzu นี่นะครับเขาก็จะแพ็คเอามาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์ที่เป็นโลโก้แบรนด์ของเขานะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะฮะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ได้มีเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้แน่นอนครับผมสั่งมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สิบ เซลล์นะครับเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับตัวนี้น่าจะเป็น สาม ซี นั่นเองนะครับเพราะว่าลงท้ายด้วย ยี่สิบ นะฮะก็จะเหมือนกันทั้ง สอง ก้อนแบบนี้เลยนะครับโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเร็วๆครับแน่นอนครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่องของเขานะฮะเมื่อแกะออกมานะครับเรามาดูกันเลยนี่ก็จะมีกล่องเครื่องมือแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จะห่อเป็น bubble แบบนี้ไว้เลยนะครับซึ่งบอกตรงๆนะการแพ็คของแบรนด์นี้นะครับก็ถือว่าไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่านอกจากจะมีกล่องกระดาษฟูกแบบนี้นะฮะด้านในก็ยังมี bubble ห่อไว้แบบนี้ครับโอเคขออนุญาตดึงเลย และนี่คือกล่องเครื่องมือของเขานะครับบอกก่อนนะกล่องเครื่องมือเป็นเกรด พี พี นะครับหรือว่าโพลีโพรไพลีนนะครับแข็งแรงทนทานนะฮะกล่องยังคงเป็นรูปแบบเดิมเหมือนเมื่อปีที่แล้วเลยนะครับก็ทางแบรนด์ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบกล่องสวยๆนะฮะจริงๆก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับมันเป็น signature ของประจำแบรนด์เขาอยู่แล้วนะฮะจะมีโลโก้แบรนด์ปั๊มนูนขึ้นมานะครับเป็นสีเขียวตัดดำตามสไตล์แบรนด์ของเขาเลยนะครับตัวนี้จะไม่ได้แต้มสีขาวไว้นะประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยครับแน่นอนครับเปิดออกมานะครับด้านในก็จะมีเป็นประมาณนี้เลยนะครับแบตเตอรี่เขาแยกออกมานะครับเขาจะไม่ได้ใส่รวมไว้ในนี้นะฮะก็ในรูปแบบกล่องนะครับเหมือนเดิมเลยด้านในก็ยังมีตัวโฟมตัวนี้นะครับรองเอาไว้นะครับการการกระแทกนะฮะดังด้านบนด้านล่างเลยก็ถือว่าดีนะครับเป็นโฟม blocking แบบนี้เลยโอเคมาดูเรื่องที่ชาร์จครับตัวนี้ที่ชาร์จยังเป็นคงเดิมนะครับ เอ็ม ที ยี่สิบเอ็ด โวลต์นั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็น หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับที่เขาให้มาแต่ถือว่าชาร์จเร็วนะฮะยังไงแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าลองแกะให้ดูกันนะครับมาว่าที่ของแถมกันเลยครับตัวนี้นะแถมมาจุกๆเยอะๆเลยนะครับก็มีตัวดอกสว่านต่างๆนะครับตัวดอกไขควงต่างๆแล้วก็หัวลูกบล็อกต่างๆนะตามสไตล์แบรนด์ของเขาเลยนะครับแถมมาแบบจุกๆจุใจเลยครับท่านผู้ชมและอันนี้ที่ผมว้าวนะครับก็คือตัวรุ่นใหม่ของเขานะครับจะมีเป็น Product Manual มาให้นะครับก็จะมีบอกของเขานะครับว่าตัวแบรนด์ของเขาเนี่ยมีอะไรขายบ้างนั่นเองนะครับอืมถือว่าโอเคเลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่านได้เข้าใจได้อยู่นะนี่ฮะก็จะมีรหัสรุ่นของเขานะครับแล้วก็มีบอกเลยว่าเป็นอะไรบ้างนะฮะซึ่งแน่นอนครับบางตัวก็ยังไม่ได้เข้ามาในไทยหรืออาจจะเข้ามาแล้วหมดไปก็ต้องรอนะฮะแต่ตัวนี้คือจะเป็น Product Manual ของทางประเทศจีนของเขาเลยนะครับก็จะมีบอกเอาไว้นะครับคือเราอยากได้ตัวไหนเนี่ยเราลองเลงดูนะครับแต่ว่าหลักๆเลยก็ถือว่ามีขายเกือบครบในประเทศไทยนะครับนี่ฮะประมาณนี้เลย แต่อย่างตัวนี้ประเทศไทยยังไม่มีขายนะครับ เครื่องเจียตัวนี้นะครับ เอ จี หนึ่งสองห้า ตัวนี้น่าจะเป็น ห้า นิ้วนะครับ เพราะว่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลเนาะ ก็ยังไม่เข้ามานะ หรือเข้ามาแล้วหมดไปเป็นบางช่วงนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่บางตัวเนี่ยคือมีมาแล้วล่ะ แต่น่าจะหมดครับ ก็ต้องรอเป็นล็อตๆของเขานะครับน่ะอย่าง floodlight ตัวนี้ก็มีนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องเลเซอร์พัดลมต่างๆนะครับ มีหมดนะฮะเขาก็จะมีบอกเอาไว้นั่นเองนะครับอย่างโรตารี่ตัวนี้นะก็ไม่เห็นเข้ามาในไทยเหมือนกันนะครับ เราจะเห็นแต่ตัวนี้นะฮะ โอเค ลายการผลิต product ของเขาเนี่ยผมว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ มีเยอะมากๆครับ โอเคเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมี product แบตเตอรี่ด้วยนะที่เขาบอกไว้นะครับ ตัวนี้โอเคนะครับ แน่นอนครับ ตัวนี้เป็นสินค้าของเขาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ นี่ตัวนี้เป็นไขควงกระแทกนะฮะ แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร คุณฟังไม่ผิดครับ เป็น หกร้อย นิวตันเมตรครับ แต่ตัวนี้ผมบอกก่อนนะ มันจะมาในรูปแบบของตัวบล็อกกระแทกที่เป็นตัวรุ่น หกร้อย นิวตันเมตรนะฮะ เพราะฉะนั้นที่ผมสั่งมานี่นะครับ ผมก็อยากจะมารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกับตัวบล็อกกระแทกไหม เดินเบาเป็นยังไง รอบอยู่ที่เท่าไหร่ และการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ อย่างที่หลาย ๆ คลิปที่ผมทำไปนะ บางตัวเนี่ยผมขันสกรูยาวๆ diameter ห้ามิลลิเมตรยาว หก นิ้ว แน่นอนครับ เอาพวกไขควงกระแทกตัวประมาณสัก สองร้อย นิวตัน สองร้อยห้าสิบ นิวตันเนี่ยมันลงไปได้ฮะ แต่ตอนมันออกเนี่ยมันเจอปัญหานะครับ เพราะว่าสกรูที่ดันลงไปมันเกิดความร้อน มันเกิด friction นะครับ แล้วมันก็เป็นการ burn กันเข้าไปนะครับทำให้ตัวยางไม้หรือว่าตัวเสี้ยนไม้เนี่ยครับมันอัดกับตัวสกรูเนี่ยแน่นนะฮะทำให้เอาไม่ออกนะครับ ตัวเนี้ยจะมาอุดรอยต่อช่องว่างตรงนั้นครับ เพราะว่าอะไร มันไม่ใช่ตัวบล็อกกระแทกซะทีเดียวนะฮะ เพราะว่าเป็นหัวแบบ หกจุดสามห้า มิลทำให้เราใส่ดอกตัว หกจุดสามห้า มิลที่เป็นหัวบล็อกเบอร์ แปด ได้เลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องผ่านอะแดปเตอร์ให้มันเปลืองเนื้อที่หรือว่าลดแรงบิดลงไปเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับ งั้นเดี๋ยวเรามาว่าที่วัสดุและ material ของทางแบรนด์ Tanzu หรือว่าทันสู้ตัวนี้กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตัว body ทั้งหมดจะเป็น พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ นะครับ แล้วก็ตัดสลับด้วยยาง ที พี ยู ประจำแบรนด์สีเขียวแบบนี้สวยๆนะครับ ตามสไตล์ของแบรนด์ Tanzu หรือว่าทันสู้นี่นะฮะ ผมบอกเลยว่าจับหนึบและถนัดมากครับ เพราะว่าตัวนี้คือเป็น original เลยนะฮะ เป็นคนที่ทำแรก ๆ เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวแบรนด์นี้นะ ซึ่งแน่นอนครับตัว ที พี ยู ของเขาเหมือนจะเรียบๆนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันก็จะมี texture แฝงเอาไว้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับปั๊มลึกคำว่า brushless นะฮะ บ่งบอกว่าเป็น brushless motor แล้วก็มีตัวลวดลายนะครับ สีดำตัดสลับเอาไว้แบบนี้นะฮะ และตัว grip ตัวนี้นะฮะ ก็จะมีตัวขีดๆบ้างเอาไว้แบบนี้นะ สวยงามนะครับ แล้วก็ตัวฐานแบตเตอรี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูระบายอากาศของเขานะครับสามรู และตัวนี้จะเป็น ที พี ยู เพิ่มขึ้นมานะครับ นูนๆกันการกระแทกได้ดีครับ แล้วก็สามารถใส่ clip belt คล้องเข็มขัดได้ แต่ในเซ็ตไม่ได้แถมมานะครับตรงจุดนี้ แล้วก็จะมีสายคล้องมือจากโรงงานมาให้นะครับ โอเคอยู่นะ คล้องได้ครับ มือเล็กมือใหญ่ใส่ได้เลย ป้องกันตกเอาไว้แบบนี้นะครับ ถัดมาที่ด้านล่างครับ แน่นอนครับแบรนด์ Tanzu นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ตัวซ็อกเก็ต เอ็ม ที นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับซ็อกเก็ตนะฮะ ก็คือไม่ได้ให้ตัวได้นะครับ stick แน่นเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้จะไม่ได้มีบ่ายางอะไรมารองรับแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ original เลยนะฮะตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตัว หกร้อย นิวตัน สีแดงที่ผมเคยรีวิวไปทุกอย่างเลยนะครับ ถัดมาอีกด้านนึงครับ ก็จะใส่ตัวคล้องเข็มขัดได้เหมือนกัน แล้วก็มี ที พี ยู ลวดลายประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวระบายอากาศของตัวบอร์ดวงจรนะฮะ ตัวนี้มองเข้าไปข้างในจริงๆ จะเห็นเป็นสีอลูมิเนียมแน่นอนครับ ตัว cover ตัวบอร์ดของเขาเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมระบายความร้อนได้อย่างดีครับ โอเค ลองมาดูที่งานประกอบกันสักนิดนึงลองไล่มาถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับประกอบดีอยู่อ่ะแล้วมาตรงนี้เลยครับตูดด้านหลังมอเตอร์ของเขานะครับจะเป็นพลาสติก พี เอ หก นะครับแล้วก็มีปั๊มนูนคำว่า Brushless นะครับแต้มสีขาวเอาไว้สวยๆเลยนะฮะแต่ไม่ใช่ยางนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว พี เอ หก เลยนะครับโลโก้แบรนด์ครับตรงนี้ Tanzu หรือว่าทันสู้นะครับจะเป็นปั๊มนูนทำสีเขียวตัดสลับพื้นสีดำของตัว body สวยงามเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยางครับกันการกระแทกเหมือนเดิมนะฮะพูดง่ายๆว่าตัวสีเขียวที่ท่านเห็นนะครับจะเป็น ที พี ยู หมดเลยนะครับแต่ตัวสีดำนี่ก็แน่นอนครับเป็น พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ ตามสไตล์แบรนด์ครับถัดมาฝั่งนี้นะฮะจะเป็น nameplate ของเขานะครับ Tanzu Impact Wrench นะครับอืมหรือเป็นบล็อกกระแทกนั่นเองนะฮะโมเดล หกร้อย นิวตันเมตรนะครับหัว หนึ่งทับสอง นิ้วนะฮะ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรเห็นไหมครับด้านข้างจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้นะฮะมันคือตัวไขควงกระแทกในร่างของตัวบล็อกกระแทกนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะคาดหวังให้มันรอบเบาเนี่ยคงไม่ใช่นะครับแต่ถ้าคาดหวังให้มันดันงานหนักได้เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับเพราะว่าหัวเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาเป็น หกจุดสามห้า มิลลิเมตรมาให้แล้วนะครับจริงๆแล้วไอเดียเนี้ยมีหลายคนที่ทำไปแล้วนะครับแล้วบางคนก็อยากจะทำก็คือเอาบล็อกกระแทกมาใส่เป็น หกจุดสามห้า หรือเอา หกจุดสามห้า มาใส่เป็นหัว สิบสองจุดเจ็ด นะฮะก็แล้วแต่แต่ทีนี้เราก็ต้องไปนั่งหาอีกว่าเอ๊ะไอตัวเนี้ยมันจะเข้าตัวนี้ได้ไหมครับต้องวัดขนาดต้องเอาเวอร์เนียมาวัดให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะฮะเพราะพวกนี้มันจะไม่มีเบอร์อะไหล่ตายตัวเราต้องเทียบเอานะครับแต่ตรงเนี้ยเขาทำมาให้สำเร็จเลยก็ถือว่าไม่ต้องไปนั่งแปลงเองให้วุ่นวายเลยครับโอเครอบการใช้งานแน่นอนครับสูงสุดเขาเคลมเอาไว้ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีครับเหมือนจะเพิ่มรอบการใช้งานมาให้ไหมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวบล็อกกระแทกอ่ะเหมือนคุ้นๆตัวสีแดงที่ผมเคยรีวิวไปมันจะแค่ สองพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับแต่ตัวนี้ให้มา สองพันแปดร้อย เดี๋ยวยังไงลองวัดรอบดูกันอีกทีแล้วกันนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับเหมือนกับอีกฝั่งทุกประการโอเคถัดมาด้านหน้าตัวนี้นะฮะจะเป็นไฟ แอล อี ดี หนึ่งดวงนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะเป็นไฟดวงแบบจุดนะครับไม่ได้มี reflector มาสะท้อนแสงนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เลยแน่นอนเพราะฉะนั้นอาจจะสว่างเป็นดวงๆนะครับด้านล่างครับปุ่มโหมดนะเดี๋ยวมีโหมดอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยมากดดูนะครับแต่น่าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ขันออกเนี่ยก็คือ Reverse Self Stop กับโหมดต่อเนื่องนั่นเองครับน่าจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มไปมากกว่านี้นะต้องลองดูก่อนนะครับแล้วก็หัวกะโหลกตรงนี้ครับแน่นอนเป็นอลูมิเนียมทำสีเทาดำมาแบบนี้ดุดุสวยๆอยากให้เห็นนะครับตัวสีน้ำเงินที่ปริ้นปิ้นมานี่คือจาระบีของเขานะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากแบรนด์ Tanzu นะครับจาระบีที่มาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นจาระบีลิเธียมทนความร้อนสูงนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยเฟืองเงียบนุ่มนะฮะแล้วก็ใช้งานได้อย่างยาวนานทนทานแน่นอนครับในเรื่องของเฟืองนะฮะเพราะว่าจาระบีเนี่ยมันถูกอัดมาแบบถูกชนิดจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็รูระบายอากาศครับ หนึ่งจุดสองจุดสาม จุดนะฮะแล้วก็ด้านบนไม่มีนะครับถัดมาอีกด้านหนึ่ง หนึ่งจุดสองจุดสาม จุดนะครับทั้งหมดเป็นซ้ายขวาหกจุดนะฮะแล้วก็ตัวพัดลมระบายอากาศเป็นสีแดงแบบนี้นะครับตัวครีบของเขานะโอเคเลยนะครับก็ดูดีเดี๋ยวเรามาลองใส่แบตดูนะครับฟังเสียงไปนะฮะแต่อันดับแรกครับปุ่มกดล็อกซ้ายขวาดูดีตัวสวิตช์นะครับมีน้ำหนักพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้เมื่อยเวลากดนะต้องลองดูว่าไล่น้ำหนักดีไหมเอาจริงๆอ่ะแบรนด์นี้ผมไม่ค่อยมีข้อกังขานะเพราะว่าตัวเครื่องมือของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็น original อยู่แล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือเขาเป็นเจ้าแรกๆที่ทำเลยนะครับนอกนั้นที่ตามๆกันออกมาก็นะอย่างที่รู้กันครับโดยแบตที่ใส่แน่นอนครับผมจะเอาตัวนี้ใส่เลยยังไม่ได้ชาร์จมาด้วยนะไม่รู้ว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวขอเช็คสักนิดนึงนะครับ โอเค แบตมามีอยู่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองเครื่องคร่าวๆได้ แต่ว่าจะใช้งานจริง เดี๋ยวต้องชาร์จให้เต็มสักก่อนนะฮะ มีอยู่ ยี่สิบ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันไปเลยครับ ป้าบ โอเค ใส่ไปแล้วก็ตามสไตล์แบรนด์ของเขาเลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูน้ำหนักกันสักนิดนึงครับ โอเค เมื่อเราชั่งน้ำหนักเรียบร้อยนะครับ ลองดูระบบไฟก่อนเลย ว่ามันจะสว่างแค่ไหน นี่ครับสำหรับไฟของเขาก็อย่างที่ผมบอกครับ จะสว่างเป็นดวงแบบนี้ ถามว่าสว่างไหม ผมก็ถือว่ามันสว่างนะ สามารถทำงานในที่มืดได้ดีเลย มองเห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงกันคร่าวๆครับ อ่ะ ดูโหมดก่อนดีกว่านะครับ แน่นอนครับ สามขีดตรงนี้คือระดับแบตเตอรี่นะฮะ อันนี้คือขันเข้านะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม แน่นอนครับ ขันเข้าปรับได้สามระดับนั่นเองนะครับ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวดูสักนิดนะครับว่าจำโหมดไหม ผมจะไว้ที่เกียร์สองก่อนนะครับ แล้วให้มันดับไป โอเค จำโหมดนะครับ อยู่ที่เกียร์สองเหมือนเดิม เยี่ยมครับ แล้วก็โหมดขันออกครับ ก็จะมีสองโหมดนะครับ อันนี้คือ reverse self stop ครับ ถือว่าหยุดได้ไวนะ ตามสไตล์ หกร้อย นิวตันเมตรเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ขันยาวๆครับ โอเค ฟังเสียงขันเข้าที่เกียร์หนึ่งครับ เกียร์สองครับ เฟืองนุ่มอยู่นะ เกียร์สามครับ เกียร์สามนี่จี๊ดตามสไตล์เลยนะฮะ ลองดูนะครับว่าไกเบาได้แค่ไหน ผมจะอยู่ที่เกียร์สามเลยนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับ น่าจะเบาสุดละ แต่มี soft start นะ เห็นไหมมันอื้อไปอย่างนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ว่ามันไล่สวิตช์ได้กี่ระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผมไล่ได้ประมาณ แปด ระดับ แต่บอกเลยการไล่แบบนี้ปวดนิ้วนะฮะ เพราะมันจะต้องค่อยๆเกร็งทีละนิดทีละนิดนะครับ และในการใช้งานหน้างานจริงๆ จะเกร็งแบบนี้ผมว่าหลุดครับ ยังไงรอบก็หลุด งั้นเดี๋ยวเรามาวัดรอบกันเลยดีกว่านะฮะ ว่ารอบเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ การใส่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สวมเร็วนะครับ เป็นดึงใส่ดึงปลดนะครับ เพราะว่าแรงบิดค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นแบบนี้มันจะทนทานมากกว่านะครับ อ่ะ ที่เกียร์หนึ่งนะครับ ไป สำหรับเกียร์หนึ่งนะครับ ได้ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ อาร์ พี เอ็ม ครับ เยอะอยู่นะ เกียร์สองครับ เกียร์สองจะนิ่งที่ สองพันหกร้อยเก้าจุดแปด อาร์ พี เอ็ม ครับ แล้วสุดท้ายที่เกียร์สามครับ ผมว่าน่าจะไป สามพัน กว่าแล้วมั้งเนี่ย เกียร์สามนะครับ รอบนิ่งอยู่ที่ สามพันสิบเอ็ดจุดสาม อาร์ พี เอ็ม ครับ ถ้าเดี๋ยวผมวัดอีกสองครั้ง ถ้ายังขึ้น สามพัน ขึ้นอีกทั้งสองครั้งนะครับ นั่นแปลว่าตัวนี้ที่เกียร์สามนะครับ การใช้เป็นไขควงกระแทกเนี่ย มันจะดีนะ เพราะว่าถ้ารอบมันสูงเนี่ย มันก็ดันสกรูลงได้เร็วนะฮะ แล้วแรงบิดที่สูงด้วย มันก็จะแบบปรื๊ดลงไปเลยแน่เลยครับ โอเค เกียร์สามนะครับ ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองนะครับ สามพันสิบเก้าจุดหนึ่ง อาร์ พี เอ็ม เกียร์สาม ครั้งที่สามครับ โหเอามาดีว่ะ สามพันสิบหกจุดสี่ อาร์ พี เอ็ม ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมค่อยไปทำ เอเวอเรส สำหรับตัวเกียร์สามตอนขั้นตอนตัดต่อนะครับ แต่ในจุดนี้ผมบอกเลยเกิน สามพัน ทั้ง สาม รอบก็ถือว่ามาดีครับสำหรับตัว Tanzu ตัวนี้นะฮะ เออเขาน่าจะจูนบอร์ดมาให้ใหม่ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นบล็อกกระแทกอ่ะ ตัวนั้นอ่ะผมจำได้ว่ามันช้ากว่านี้นะครับ ตัว หกร้อย นิวตันเหมือนกันนะครับ ที่เป็นสีแดงมันช้ากว่าเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเลยดีกว่าครับ มาครับ เดี๋ยวเรามา test กันสำหรับตัว Tanzu หรือว่า Tanzu ตัวนี้กันนะครับ ตัว หกร้อย นิวตันนะครับ ที่เป็นไขควงกระแทกนะ ก็แน่นอนครับ ผมจะเริ่มที่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ โดยจะใช้สกรูตัวนี้ครับ ตัวดีตัวเดิมนะครับ สกรู diameter ห้ามิลลิเมตรยาว หก นิ้วนะฮะ ตัวนี้ลงไม้เนื้อแข็งของผมนะครับ ผมจะเริ่มที่เกียร์หนึ่งก่อนนะครับ รอบช้าๆ แล้วเรามาลองดูกันครับ ว่ามันจะลงได้แค่ไหนนะ ไปครับ หนึ่ง สอง สบายครับ ยังไม่สุดดี เอาอีกสักนิดนึง แบตที่มากับเขาเลยนะครับ อันนี้บอกก่อนผมยังไม่ได้ชาร์จนะ ใจร้อนอยากลองเลยนะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เล่นเลยนะ ต่อไปเป็นเกียร์สองนะครับ นี่เลย รอบก็จะต้องจัดจ้านขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แน่นอนครับ มันลงดีเลยนะ ยิ่งลงเร็วขึ้นด้วย เพราะว่าตัวนี้ระบบการกระแทกนะ มันจะกระแทกแบบบล็อกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปใช้งานละเอียดเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ครับ แต่ตัวนี้ต้องการงานหนักๆ งานยาวๆ งานไวทันใจ ตัวนี้จัดให้คุณได้แน่นอนครับ แล้วสุดท้ายมาลองที่เกียร์สามเลยนะครับ ความแรงสูงสุด ผมว่าตัวนี้แหละ น่าจะเป็นไฮไลท์ของเครื่องตัวนี้นะ ไปครับ เอาตรงไหมมันก็ไวนะ แล้วก็แทกโคตรหนักเลย แต่ผมกลับชอบเบอร์หนึ่งมากกว่านะ เต็มที่ใช้เบอร์สองกำลังสวยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองรอบช้าของเขานะว่ามันช้าได้แค่ไหนนะครับ ประมาณนี้ โดยผมจะอยู่ที่เกียร์สามนะครับ แต่จะค่อยๆกดนะ นี่นะครับ ค่อยๆกดไปทีละนิดทีละนิดลองดูนะครับ เอาไว้แบบเบานิ้วที่สุดเลยละกัน เฮ้ยมันก็ช้าได้อยู่นะ แต่ว่ามันก็ อาจจะคุมไกลลำบากนิดนึงครับ แต่มันก็ยังได้นะเนี่ย ผมว่ามันกระแทกแรงไปเบอร์สามงั้นเดี๋ยวลองมาลองรอบช้าที่เกียร์หนึ่งดูนะครับ จะลองคุมไกลเบาๆดู ได้อยู่นะท่านผู้ชม เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองกับ พี เอช ทู เลยดีกว่านะครับ อยากรู้เหมือนกันว่ามันคุมได้ไหมอ่ะ เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ลองเล่น พี เอช ทู ดู โอ้มีรูดเลยนะครับ <laughs> มันเร็วออกตัวเร็วนะรูดนิดนึงครับออกตัวเร็วเร็วจัดเลยแหละ เดี๋ยวเอาใหม่ตั้งลำดีๆก่อนนะครับลองดู อ่ะลองดูใหม่ครับที่เบอร์หนึ่งนะ ผมว่ามันแค่พอได้ครับแต่ไม่ดีนะแล้วก็ไม่อยากแนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่าตะกี้ขนาดผมลอง control นะครับที่รอบเบอร์หนึ่งแล้วก็พยายามกดนิ้วให้ช้าๆนะครับด้วยความที่แรงกระแทกมันสูงนะครับมันจะพยายามปีนออกจากตัวหัวดอกอย่างเดียวเลยนะครับแน่นอนครับถ้าฝืนใช้นะบางจังหวะใจร้อนกดเร็วกว่านี้นะหัวจะรูดทันทีนะครับและสังเกตนะท่านผู้ชมดอกนี้คือเป็นดอกที่ผมใช้งานตามปกติเวลาที่ผม test ตัวไขควงกระแทกเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าไม่เหมาะกับงานเล็กๆ พี เอช ทู แน่นอนครับแล้วก็แรงบิดขนาดนี้คงไม่มีใครเอามาทำงาน พี เอช ทู แน่นอนครับมันแรงเกินนะฮะแต่แน่นอนครับงานใหญ่ๆหนักๆอย่างเงี้ยเขาเอาอยู่แน่นอนครับเนี่ยลองดูนะครับหัวมันปีนนะเห็นไหมหัวมันเป็นรอยปีนแบบนี้เลยนะครับ ด้วยความแรงของเขานะแรงกระแทกมันเยอะนะครับหัวจะบิ่นหัวจะแตกได้ง่ายนะครับแล้วก็จะทำให้มันรูดกับตัวหัวสกรูได้ง่ายพาให้หัวมันเสียนะครับแล้วก็จะทำให้งานคุณเนี่ยจากจะเร็วเนี่ยจะกลายเป็นช้าเลยนะครับและดอกเนี้ยผมใช้ประจำนะที่ test ไขควงกระแทกคุณสังเกตสนิมดูคุณจะจำได้เลยนะครับถ้าใครเป็นคนที่ดูคลิปช่องผมประจำนะครับจะรู้ว่าผมเอาหัวตัวเนี้ยมา test บ่อยที่สุดนะครับซึ่งที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าการกระแทกของตัวไขควงกระแทกที่เอามา test เนี่ยมันจะน้อยกว่านี้ไม่ได้หนักหน่วงเท่านี้ครับต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่เป็นไขควงกระแทกนะครับแท้ๆแต่มันคือบล็อกกระแทกหกร้อยนิวตันนะครับที่แปลงร่างใส่หัวจับดอก หกจุดสามห้า มิลเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะคาดหวังว่าให้มันเดินเบาได้นิ่งและนิ่มเหมือนตัวไขควงกระแทกไม่ครับตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของ พี เอช ทู อย่างแน่นอนตัวนี้จะตอบโจทย์ในเรื่องของงานสกรูยาวๆใหญ่ๆนะฮะพวกหัวบล็อกต่างๆนะครับเบอร์แปดเบอร์สิบสกรูพวกนั้นนะฮะหรือว่าจะเป็นสกรูเบอร์สิบสามนะครับ diameter ใหญ่ๆเลยนะครับที่ตัว diameter ประมาณสักสิบมิลน่ะตัวนั้นน่ะดันได้เลยครับสบายสบายอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูการขันออกของเขานะครับโดยหัวสกรูนะครับก็จะเป็นตัว diameter ห้ามิลลิเมตรยาวหกนิ้วที่เราดันลงไปเมื่อสักครู่นะครับโดยใช้หัวบล็อกเบอร์แปดนะครับก็จะใช้เป็นโหมดตัว Reverse Self Stop นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวตัวนี้ผมไม่นับนะเอาออกไปก่อนมันเกะกะนะครับ อ่ะมาลองกันดูครับสามตัวว่าจะออกไม่ออก ออกแล้วหยุดดีไหมนะครับหนึ่งสอง เฮ้ยหยุดได้ครับนี่เห็นไหม มือยังกำสวิตช์นะ โอเคเลยตัวนี้นะครับยังเหลืออีกหลายเกลียวเนี่ยนะ โอเคอยู่ อ่าใช้ได้หลุดพอดีนะครับตัวที่สองครับหนึ่งสอง เออ หยุดได้เห็นไหมโอเค โหมด Reverse Self Stop เขายังทำงานได้ครับนะยังอยู่นะ หลายเกลียวอยู่นะครับ โอเคเลย ตัวที่สามครับ หนึ่ง สอง โอเค หยุดแม่นทุกตัวนะครับ หยุดที่ระดับไล่ๆกันทุกตัวเลยนะฮะ ใช้ได้ โหมด Reverse Self Stop ไม่มีอะไรกังขา ใช้ได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้ โอ้ใช้ได้ แรงดีจริงๆตัวนี้นะฮะ เนี่ยยิ่งสกรูสั้นๆเห็นผลเลยนะ เห็นไหมหยุดดีเลย สั้นๆมันไม่แกว่งไง มันจะหยุดเร็วขึ้นเห็นป่ะทุกคน โหกว่าจะออกหมดเป็นไง ใช้ได้ อืม เห็นไหมมือกำสวิตช์นะ เนี่ยเห็นผลเลยครับ สกรูสั้นๆดีมาก เห็นผลชัดเจนเลยว่ามันไวนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ทีนี้ลองโหมดยาวๆดูนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการขันเข้าขันออกไม่มีปัญหาครับ ตัวนี้ หกร้อย นิวตันเนี่ยผมว่ามันไม่มีอะไรน่ากังขาอยู่แล้วครับ เพราะว่าตัวนี้พื้นฐานเลยมันก็เป็นบล็อกกระแทกอย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ใช้ดีตรงที่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นหัว หกจุดสามห้า มิลมาแล้ว อ่าทีนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยผมยังไม่ได้วัดรอบช้าสุดให้ดูเลย ผมไม่ได้ลืมครับ แต่ผมอยากจะไว้ตอนท้ายเลย เพราะว่าผมอยากจะลองไปลองใช้งานจริงดูก่อนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ผมจะลองเอาที่เกียร์หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยมันจะได้ประมาณนี้ตอนแรกมันจะขึ้นไปสูงก่อนแล้วค่อยลงมาต่ำนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือผมคุมได้ช้าสุดแค่นี้นะ โอเค ลองกันดูครับ ช้าสุดที่เกียร์หนึ่งนะครับ จะนิ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบแปด อาร์ พี เอ็ม นะครับ ถามว่ามันช้าไหม มันก็ช้านะ แต่มันมันก็ยังแรงอยู่นะ แต่ว่าเราต้องคุมไกลดีๆนะครับ อย่างที่ผมลองใช้งานให้ดูนะ มันก็พอคุมได้ครับ แต่มันอาจจะเมื่อย แล้วก็อาจจะเกร็ง แน่นอนครับ มันเกร็งแบบนี้มันมีการหลุดรอบเยอะแน่นอนอ่ะฮะ อันนี้คือรอบช้าที่เกียร์หนึ่ง ต่อไปผมขอโดดไปที่เกียร์สามนะครับ แล้วก็จะ control รอบช้าแบบเมื่อสักครู่นะฮะ ประมาณนี้ ที่เกียร์สามรอบชาร์จจะนิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง อาร์ พี เอ็ม ครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เห็นนี่คือแตกต่างอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลองแบบว่าชาร์จจริงๆหนึ่งนะครับ คุณต้องมาที่เกียร์หนึ่ง สองนะครับ คุณต้องค่อยๆกด ค่อยๆกดแบบนี้เลยนะครับ สวิตช์ลองดูนะครับ ค่อยๆกด เห็นไหมพอเริ่มไฟติดปุ๊บค่อยๆอีกนิดนึง มันเก่งฮะ อ่ามันก็คือประมาณนี้แหละ นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ งานหนักๆเนี่ยเรียกใช้เขาได้เลย แต่ถ้างานละเอียดจริงๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ในจุดนั้นเท่าไหร่ครับ โอเค สรุปกันครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับตัว Tanzu หรือว่าทันสู้นะครับ รุ่น TZ S หกร้อย ตัวนี้นะครับ ที่เป็นไขควงกระแทก หกร้อย นิวตันเมตรครับ บอกก่อนนะฮะไขควงกระแทก หกร้อย นิวตันเมตร หลายๆคนฟังแล้วอาจจะตกใจ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ตัวนี้มันคือบล็อกกระแทกนั่นเองนะครับ แต่มาเปลี่ยนเป็นหัว hex หกจุดสามห้า มิลลิเมตรเพื่อใส่ดอกหกเหลี่ยมเพื่อที่จะได้ทำงานในเรื่องของไขควงกระแทกเนี่ยได้ถนัดยิ่งขึ้นครับ จะได้ไม่ต้องต่อผ่านหัวแปลงต่างๆครับ เพราะว่าตัวบล็อกเนี่ยที่เป็นหกร้อย นิวตันเมตร มันจะไม่ได้มีรูตรงกลางนะครับ แล้วเวลาเราไปใส่อะแดปเตอร์ต่างๆหนึ่งเลยนะครับ มันเกิดการแกว่งนะฮะสองเลยนะครับ การทำงานหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันโดนลดทอนแรงบิดไป แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับที่เป็นดอก หกจุดสามห้า มิลแน่นอนครับ มันขับตรงออกมาเลย เพราะฉะนั้นเรื่องการลดทอนแรงบิดมันจะหายไปทันทีครับ แล้วก็สะดวกสบายกว่าด้วย ไม่ต้องต่อผ่านอะแดปเตอร์เนาะ ถ้าเป็นตัวบล็อกนะครับ เราต้องใช้อะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ แน่นอนมันไม่สะดวกนะครับ ผมบอกเลยมันเกิดการแกว่งนะครับ แล้วก็การทำงานหลาย ๆ อย่างไม่ดี และอะแดปเตอร์พวกนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่เกรดดี ๆ นะ มันจะทำให้ตัวหัวหกเหลี่ยมนี่นะครับ มันบี้นะฮะ แล้วจะทำให้หัวมันถอดไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมาตอบโจทย์นะครับ ไม่ต้องไปดัดแปลงแก้ไขกันเองเลย เพราะว่า Tanzu เขาทำมาให้แล้วนะครับ ซึ่งดีมากๆเลย แล้วก็ในเรื่องของจาระบีที่อัดมาให้จากโรงงานเป็นจาระบีทนความร้อนนะครับ จาระบีรอบสูงนะ เพราะฉะนั้นก็อายุการใช้งานของเฟืองกระแทกของเขาเนี่ยจะยาวนานแน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับผมได้มานะ ผมก็ยังไม่ได้ชาร์จนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนแรกที่เราวัดไว้มัน เก้าสิบสาม ใช่ไหมครับ ด้วยความสัตย์จริงก้อนนี้ไม่มีสับเปลี่ยนครับ ลองดูกันเลย ก็เหลือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นที่เราใช้งานกันไปเนี่ยโดนไปแค่ สองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร แต่ใช้งานไปสักระยะหนึ่งโดนไปแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่า balance กันนะครับ ถือว่าดีอยู่ ไม่ได้กินกระแสจนเกินไปนั่นเองครับ แล้วตัวนี้นะครับของแถมก็มีมาให้อย่างมากมายครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบอร์ แปด เบอร์ สิบ เบอร์ สิบสอง อะไรต่างๆ ที่เป็นหัวบล็อกนะครับ มีมาให้ครบ แล้วก็จะเป็นพวกชุดไขควงต่างๆนะครับ ที่เป็นหัวหกเหลี่ยมสามารถใส่ได้เลยทำงานได้สะดวกมากๆ แล้วก็ยังมีดอกสว่านที่เป็นก้าน hex หกเหลี่ยมอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับ ซื้อมาใช้งานได้ทันทีเลยนะแล้วสำหรับแบรนด์ Tanzu นะครับหรือว่า Tanzu เนี่ยเขาก็จะมีหลาย option ให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ตัวเปล่าจนไปถึงชุดแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ ตัวนี้นะฮะถ้าเป็นตัวเปล่านะครับ ราคานะมันจะมีกล่องมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนละกัน ตัวเปล่าของเขานะครับ ก็จะมีรูปแบบโลโก้ประมาณนี้นะครับ กล่องประมาณนี้นะก็เหมือนอย่างที่ผมมารีวิว ยกเว้นแบตเตอรี่อย่างเดียว ตัวเปล่าเขาจะให้ที่ชาร์จมาด้วย ราคาจะอยู่แค่เพียง หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสิบแปด บาทเท่านั้นเองครับ แต่ถ้าเป็นชุดตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ สิบ เซลล์นะครับหรือว่าเป็นสอง parallel นะครับแล้วก็ได้มาทั้ง สอง ก้อนแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นเองครับประมาณนี้เลย ราคานะครับก็จะมีสับเปลี่ยนกันไปนะครับถ้าเอาก้อนเดียวก็แค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับแต่ถ้าใครมีแบตเตอรี่ทรง เอ็ม ที อยู่แล้ว ก็จะซื้อตัวเปล่าก็อยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทเท่านั้นเองนะครับตัวเปล่าก็แค่ตัดแบตเตอรี่ออกไป สอง ก้อนนอกนั้นได้หมดตามนี้เลยครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ต้องการใช้แนวไขควงกระแทกแรงๆดุๆโหดๆเพื่อไปดันสกรูยาวๆหรือว่าใหญ่ๆนี่นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่อยากจะฝากไว้ให้ลองพิจารณากันดูนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องไปต่ออะแดปเตอร์ผ่านเลย แน่นอนครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ผมก็เอาบล็อกกระแทกที่มีรูตรงกลางนะฮะมาใช้ได้เหมือนกันแน่นอนครับมันใช้ได้แต่มันจะล็อกดอกไม่ค่อยอยู่นะครับเพราะว่าอะแดปเตอร์ที่มีรูตรงกลางเนี่ยแน่นอนมันมีแม่เหล็กอยู่ด้านในแต่เมื่อคุณใช้ไปสักระยะครับแม่เหล็กดูดแม่เหล็กหาย มันไม่จับดอกครับมันไม่ค่อยถนัดอ่ะพูดกันตรงๆนะฮะถ้าแบบนี้มันจะล็อกดอกได้ดีกว่านั่นเองครับแล้วที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นนะครับตัวนี้ตัวรอบของเขานะครับที่เกียร์สามเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน นิดๆเลยนะก็ถือว่าเป็นรอบที่เหมาะกับการใช้งานเป็นไขควงกระแทกนะครับเพราะว่าถ้าประมาณสัก สองพันห้าร้อย เนี่ยผมจะมองว่ามันช้าไปแต่มันได้มา สามพัน ผมว่ามันก็จะอยู่กลางๆครับเพราะว่าตัวไขควงกระแทกแท้ๆเลยอะรอบมันจะดิ่งขึ้นไปประมาณสัก สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย สามพันแปดร้อย ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อที่เขาออกแบบมานะครับและอีกจุดหนึ่งการกระแทกนะฮะยังจะเป็นรูปแบบของบล็อกกระแทกนะครับคือกระแทกหนักนะฮะแต่ไม่ได้ถี่มากไขควงกระแทกเนี่ยมันจะกระแทกเบาแต่ถี่นะครับมันจะต่างกันนิดนึงนะฮะแต่แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกเอาไปดันสกรูยาวๆใหญ่ๆตัวนี้จะตอบโจทย์ครับเพราะฉะนั้นงาน พี เอช ทู อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะเพราะฉะนั้นก็ก่อนซื้อก็ลองตัดสินใจดูครับว่าคุณใช้งานแนวไหนเป็นหลักครับถ้าใครที่สนใจนะครับแน่นอนนะครับพิกัดสั่งซื้อใต้รายละเอียดคลิปเช่นเคยหรือสามารถสั่งซื้อได้ที่ YouTube X Shopee YouTube X Lazada หรือว่ากดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพยายามหาเครื่องมือแบรนด์นี้มารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ